เทคนิคที่ผมจำเป็นต้องบอกนะฮะแล้วก็บอกท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับว่าที่เราต้องทำเร่งด่วนในบ้านของเราในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยก็คือ การเปลี่ยนจากหลอดฟลูออเรสเซนต์ให้เป็น LED ให้หมด มีข้อสมมติฐานง่ายที่สุดคือหลอดไหนทำงานเกิน 8 ชั่วโมงต่อวัน ให้เปลี่ยนเป็น LED ให้หมด คุ้มทุนไม่ถึงปี อายุการใช้งานเกิน 5 ปี
การคิดค่าไฟฟ้าเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องใส่ใจค่ะ สูตรง่ายๆก็คือนำจำนวนวัตต์คูณกับชั่วโมงการใช้งาน คูณด้วยจำนวนวันที่ใช้งาน และนำไปหารด้วย 1,000 ต่อจากนั้นคูณกับราคาค่าไฟฟ้าต่อหน่วยค่ะ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็จะทราบแล้วค่ะว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดนั้นๆ ต้องเสียค่าไฟฟ้ากี่บาท เครื่องใช้ไฟฟ้าช่วยอำนวยความสะดวกสบายให้กับชีวิตประจำวันของเราอย่างมาก แต่ก็ตามมาด้วยค่าไฟที่เราจะต้องจ่ายในทุกๆเดือนค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเลือกใช้อย่างฉลาดและเหมาะสม เพราะนอกจากจะช่วยลดค่าไฟให้เราแล้ว ยังช่วยประเทศชาติประหยัดพลังงานอีกด้วยค่ะ